แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆ เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแผนเทรดเมื่อวานนะฮะที่ผมให้ไว้เนาะแผนนี้นะครับ โซนต่างๆนะฮะตั้งแต่ช่วง เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดแปด นะครับ ช่วงนี้ก็มี confirm ในโซนเนาะหลังจากที่กราฟพักลงมา ผมลงคลิปไปแล้วนะกราฟพักตัวลงมา แล้วก็มีการอ่าเบรกกรอบนะครับเล็กน้อยเนาะแต่ว่ากราฟเนี่ยกลับเข้ามา confirm ภายในโซนนะฮะชุดนี้นะผมก็ได้มีการเข้าเทรด buy ไปนะฮะแล้วก็ได้ไปอัปเดตใน Telegram นะครับ แล้วกราฟราคาก็ลงมาย้ำเนาะชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟยังไม่ได้เบรกโซนลงไปเนี่ยแล้วมี confirm ภายในโซนเนี่ยเราสามารถเข้าเทรดได้นะครับ เพราะว่าตรงช่วงเนี้ยเขายังอยู่รอบเดียวกันอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีการเบรกไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีการ break high เดิมไปแล้วนะกลับลงมาอีกรอบเนี่ยเริ่มอันตรายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเขาใช้ไปแล้วแล้ว break high แล้วลงมาอีกรอบนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงมาใช้แล้วยังไม่ยังไม่ break high เนี่ยขึ้นไปเล็กน้อยแล้วลงมาอีกเนี่ยเราสามารถเข้าเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การยอมรับความเสี่ยงของแต่ละคนเนาะแล้วก็ชุดนี้นะฮะมีการเบรกแนวต้านเดิมนะฮะชุดนี้แล้วก็ retest นะตรงนี้ก็เราสามารถเข้าจังหวะ retest ได้อีกนะฮะตรงนี้แล้วก็จะมีอ่าช่วง สองเจ็ดแปดเก้า นะครับแนวต้านสุดท้ายนะครับที่ผมตีไว้เนาะชุดนี้นะฮะก็น่าจะมีหลายท่านได้ของไปนะตรงนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่มีการ test แนวต้านเนี่ยมีการ reject สวยๆเลยนะฮะตรงนี้เราเข้าด้วยเงื่อนไข reject ได้สบายเลยนะฮะชุดนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็พักตัวลงไปนะครับ ตรงนี้ผมก็เข้าจังหวะ retest เส้นอีกรอบนะฮะแล้วก็ช่วงข่าวเนี่ยช่วงข่าวเนี่ยก็มา test โซนตรง เจ็ดห้า อีกนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ได้ buy ไปอีกนะฮะตรงชุดนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเรารอตรงช่วงแนวรับแนวต้านที่ผมให้ไว้นะโซนที่ผมให้ไว้เนี่ยก็น่าจะได้ของกันหลายชุดอยู่นะฮะเพราะว่ากราฟเนี่ย test โซนที่ให้ไว้เสมอเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอลบ อ่าโซนเดิมออกไปก่อนนะฮะชุดนี้นะทั้งชุดเลย โซนด้านล่างนี้ยังใช้ได้นะครับโซนด้านล่างนี้ผมยังรออยู่นะฮะ การที่เขาลงมาชุดนี้นะผมก็จะมองว่าเขาเป็นการเคลียร์ liquidity เฉยนะฮะ ชุดนี้นะฮะ เป็น equal low ไปนะตรงนี้นะครับ แล้วก็โซนเนี้ยยังเป็น demand ที่ แข็งแรงโซนหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟลงมาอีกเนี่ยเราก็สามารถ เข้าเทรดที่ ชุดนี้ได้นะครับ ก็รอ confirm ก่อนเนาะ สำหรับกราฟล่าสุดนะครับ กราฟล่าสุดชุดนี้นะฮะ ก็ ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านเดิมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านได้เนี่ยเขาจะมีเป้าหมายไปที่ไหนบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหาเป้าหมายต่อไปให้นะครับ ผมจะหาเป้าหมายต่อไปโดยการใช้ Fibo Extension นะครับ ในการ หาเป้าหมายนะครับ เป้าหมายต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สองเจ็ดเก้าสามถึง สองเจ็ดเก้าเจ็ด แล้วก็ สองเจ็ดเก้าเก้า นะครับ อ่าจังหวะที่กราฟมา test เส้นเนี่ย เราต้องดูแสงกลับตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะฮะถ้าเกิดเขา break high นี้ได้เนี่ย อ่าก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ อ่าถ้าเขายืนอยู่เหนือโซนได้นะครับ high เดิมเนี่ย เราอาจจะหาจังหวะในการ retest นะฮะ แล้ว follow buy ต่อนะครับ เป้าหมายก็ สองเจ็ดเก้าสาม นะครับ เป้าหมายต่อไปก็โซนด้านบนนะครับ แต่จังหวะในการ test เส้นเนี่ยเราต้องหาแสงกลับตัวด้วยนะครับ ต้องระวังเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เบรกโซนนี้นะฮะ เราอย่าเพิ่งไป buy นะครับ อันตรายเนาะ เพราะว่าแนวต้านค่อนข้างแข็งนะครับตรงจุดนี้เนาะ ในส่วนของโซนด้านล่างนะครับ โซนด้านล่างก็คืออ่าตรงเนี้ย เราดูที่ อ่าแท่งขายแท่งสุดท้ายนะครับ ชุดนี้ก่อนที่จะซื้อนะฮะ อันนี้ก็เป็น แท่งขายเหมือนกันนะครับ เป็นแต่เป็นแท่งสูงสุดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเบรกฝั่งใดนะครับ เราสามารถ follow ได้นะครับ อย่างชุดเนี้ยถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ย ทำ break low เดิมนะฮะ เราสามารถ หาจังหวะย่อ retest นะ แล้วก็ follow sell ต่อไปได้เลยนะครับ โซนรับนะครับหนึ่งโซนก็จะเป็นโซนนี้นะฮะแต่ว่า ต้องระวังเพราะมี liquidity อยู่ใต้โซนนะฮะ อันนี้เป็น equal low นะโซนเนี้ยถ้าย่อลงมาถามว่ารอได้ไหมรอได้นะครับแต่ต้องระวังนะฮะ ต้องระวัง มี confirm เราลดความเสี่ยงตัวเองลงด้วยนะครับเพราะว่า เห็นไหมฮะตรงเนี้ย โล่งเลยนะครับถ้าเกิดว่า กราฟลงมาแล้วเนี่ยเขาต้องการกวาด liquidity เนี่ยชุดเนี้ย อ่า คนที่รอ buy ตรงนี้อาจจะโดนกวาดลงมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีแนวรับต่อไปก็จะเป็นสองเจ็ดแปดศูนย์นะฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอัปเดตโซนนี้ไปใน Telegram นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Telegram นะครับสามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ